วังชัย วังชัยดีจริงๆเลยรู้ว่าแม่ตกใจเลยมาปลอบสินะวังชัย นี่แกไม่รู้หรอกว่าเมื่อกี้น่ากลัวแค่ไหนฉันเกือบร้องไห้แล้วดีที่พ่อแกมาช่วยทัน วังชัยดูสิ พ่อแกเหมือนธูปที่จุดอยู่ไหมควันลอยฉุยเลยน่ากลัวจัง
ฉันถามหน่อย ฉันอยากรู้ว่าตอนนี้เธอคิดยังไงกับตู้เลยกันแน่
ฉันคิดว่าน่าเสียดายอยู่
เสียดายเหรอ <laughs> ฉันไม่น่าไปเลย ฉันคงไปรบกวนพวกเธอสินะ
ก็นายถามความรู้สึกของฉันไม่ใช่เหรอ ฉันคิดจริงๆว่าการที่เป็นเพื่อนกันแล้วต้องเดินมาถึงจุดๆนี้มัน น่าเสียดายมาก ถ้าฉันรู้ตัวเร็วกว่านี้รู้เร็วกว่านี้แล้วก็ คงไม่ต้องกลายมาเป็นแบบนี้
รู้ด้วยเหรอว่าตัวเองไร้หัวจิตหัวใจแต่ก็จริง ขนาดฉันชอบเธอมาตั้งนานเธอยังไม่รู้เลย ความสามารถด้านนี้ของคุณเจียงเนี่ยช่างเลิศล้ำเหนือผู้อื่นซะจริงๆ
ฉันคิดไม่ถึงจริงๆนี่ นายก็รู้ประสบการณ์ด้านความรักของฉันมีแค่นายอะไม่งั้นคงไม่มาถึงจุดที่น่าอึดอัดแบบนี้หรอก
เธอคิดว่าฉันโกรธเรื่องนี้เหรอ
งั้นนายโกรธเรื่องอะไร
ดึกดึกดื่นดื่นชายหญิงดื่มเหล้า อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2ดื่มเหล้าเสร็จยังขับรถไปส่งเขาอีกบริการจุดเดียวจบของเธอนี่ใช้ได้จริงๆ
ฉันสาบานได้ฉันไม่ได้ดื่ม นายอย่า
หยุด นั่งลง เธอทำอะไรกับตู้เลยกันแน่ ทำไมจู่ๆเขาถึงแสดงความรักอย่างบ้าคลั่งแบบนั้น
ฉันพูดอะไรบางอย่างกับเขา แต่ยังบอกนายไม่ได้
งั้นขอโทษด้วยฉันไม่รับการขอโทษของเธอ
ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้ว
แบบนี้มันผิดกฎรู้ตัวไหม
ไม่ใช่แค่แหกกฎแต่จะทำมากกว่านั้นอีก นายเลิกโกรธฉันได้ไหม
ยังเจ็บอยู่เลย
เจ็บเหรอไหนดูซิ ยังเจ็บอยู่ไหม
ยังเจ็บนิดหน่อย
ตอนนี้ล่ะ
ไม่เจ็บแล้ว เธอนี่นะ คราวหลังหัดระวังตัวหน่อย
จริงสิ ฉันลืมบอกนายไปเรื่องนึง
เรื่องอะไรพรุ่งนี้ค่อยบอก
ไม่ได้ พรุ่งนี้ไม่ทันแล้ว
งั้นว่ามา
คือพรุ่งนี้เซินซินจะไปสัมภาษณ์ที่ GE นายก็รู้สถานการณ์ของเธอตอนนี้ ฉันเลยเขียนจดหมายแนะนำมาให้ นายช่วยส่งให้หน่อยนะ ขอร้องละ
เจียงจิน เพราะเธอมีเรื่องจะมาขอร้องฉัน เพราะงั้นถึง
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
爱奇艺。